ข่าวดี นักสันติภาพ ผู้ปรารถนาให้โลกเกิดสันติภาพไม่ควรพลาด วันที่ 7 มกราคมนี้ เวลา 9 นาฬิกา ร่วมงานรำลึก ร่วมทำบุญถึงวันคล้ายมรณภาพของนักต่อสู้เพื่อสันติภาพ พระอาจารย์อริวังโสภิกขุ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สุชาติ โกศลกิติวงศ์ อดีตทูตสันติภาพขององค์การสภาธรรมนูญโลก ณ อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ที่พระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณโมลี หลวงพ่อแคล้ว อดีตเจ้าวาดวัดมหาธาตุ วรวิหาร อดีตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี ผู้ติดตามผลงาน ได้กล่าวไว้ว่า นักต่อสู้เพื่อสันติภาพอย่างพระอริวังโสภิกขุ เป็นบุคคลที่หาได้ยากจริงๆ ที่อุทิศชีวิตเพื่องานสันติภาพโลกอย่างแท้จริง
เพื่อศาสนา ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อชาวโลกา ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อประชาไทย
แต่คณะกรรมการ ประธาน ผู้จัดงาน วันที่ระลึกครบรอบ วันมรณภาพ ของ พระอริยวังโสภิกษุ ซึ่งท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปครบ10 ปีในวันนี้ คุณงามความดีที่ท่านอริยวังโส ได้กระทำมาตั้งแต่ต้น สมัยเป็นฆราวาสก็ดี สมัยได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาก็ดี นับว่าเป็นเกียรติคุณเป็นศักดิ์ศรี ควรแก่การระลึกนึกถึง เพราะว่างานสันติภาพของโลกนั้น เป็นงานที่ทุกคนจะพูดถึงและเอ่ยถึง แต่ว่าโดยมากสักแต่ว่าพูด แต่ผู้ที่กระทำจริงๆอย่างท่านอริยวังโสนั้น หาได้ยาก ท่านเป็นผู้นักเสียสละนักต่อสู้ เพื่อสันติภาพสันติสุขของชาวโลก อันนำมาสู่ ความสันติสุขของประชาชนในคนไทยและมวล ชาวมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก โดยชักชวนศาสนาของแต่ศาสนา มาร่วมกันกระทำพิธี เพื่อปฏิญาณตน ทำความดีเพื่อค้ำจุนโลก ให้โลกนี้ปราศจากการรบราฆ่าฟันกัน ให้อยู่ด้วยการสมัครสมานสามัคคีเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ เป็นที่ทำได้ยาก และทำได้ยากจริงๆ บางคนเห็นการทำอย่างนี้ก็เกิดความอิจฉาริษยา หาว่าทำนอกลู่นอกทางหรือเกิน ยุทธภาษานักกีฬาเรียกออกไซด์เกินไป แต่ความเป็นจริงการทำอย่างนี้ เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง น่าเชิดชู น่าบูชา น้ำใจของนักเสียสละอย่างท่านอริยวังโสภิกษุ นี่เรียกว่าทำได้ยากหาได้ยาก เป็นนักต่อสู้ เพื่อสันติสุขสันติภาพจริงๆ ผู้มีน้ำใจอย่างนี้ ควรแก่การสักการะบูชา เป็นบุคคลที่ควรบูชา ควรคิดถึงควรเคารพ นักเสียสละความสันติสุขให้แก่โลกอย่างนี้ เป็นบุคคลที่หาได้ยาก และญาติโยมทุกท่านทุกคนคณะกรรมการประธานจัดงาน ต่างก็มีน้ำใจเช่นเดียวกัน มีความอาลัยในคุณงามความดีของท่าน
ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลวันอาจาริยบูชาแด่พระอาจารย์อริยวังโสภิกขุศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุชาติโกศลกิติวงศ์ นักต่อสู้เพื่อสันติภาพครบ 19 ปีพุทธศักราช 2567 ณ อาคารบรมครูอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2506 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 15 น.เนื่องด้วยวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 เป็นวันคล้ายวันมรณภาพครบ 19 ปีของพระอาจารย์อริยวังโสภิกขุศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุชาติโกศลกิติวงศ์ ทูตสันติภาพแห่งโลก ผู้มีคุณูปการต่อสังคมไทยและประเทศชาติและมวลมนุษย์โลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างสันติภาพอันถาวรในโลก โดยการส่งเสริมศาสนาสัมพันธ์ในทุกศาสนาของโลก การอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพและสมานฉันท์ การส่งเสริมการรับประทานอาหารมังสวิรัติ การรักษาสิ่งแวดล้อม รณรงค์การปลูกป่า และการดำรงชีวิตอยู่อย่างธรรมชาติเป็นต้น ผู้สนใจและมีจิตศรัทธาจะไปร่วมงานในครั้งนี้กรุณาติดต่อคุณวีนา ตั้งจิตนำธำรง ณ อาคารอริยสัจ 4 ซอยเพชรเกษม 65 ถนนเพชรเกษม เขตบางแคกรุงเทพ โทร 081-512-9348 หรือคุณบังออน สุขโขธนังโทร 081-875-1978 คณะกรรมการจัดงานจะจัดรับส่งในงาน โดยออกจากอาคารอริยสัจ 4 ซอยเพชรเกษม 65 ถนนเพชรเกษม เขตบางแคกรุงเทพเวลา 7 นาฬิกาจึงประกาศมาทราบโดยทั่วกัน นายยงยุทธสืบไทยพาณิชย์ประธานคณะกรรมการจัดงาน สำนักงานประสานงานโทร 0899159668 024210489 และ 024215286 ผู้ประสานงานคุณยุพิน 794 2723 และคุณอานนท์ 081 170 1779 ครับ
ฐานะที่ท่านเป็นนายกสมาคมศาสนาสัมพันธ์ เพื่อดำเนินงานส่งเสริมภราดรภาพระหว่างศาสนา เพื่อให้เกิดสันติภาพอันถาวรในโลกมนุษย์ จึงได้เดินทางไปพบปะกับผู้นำทางศาสนา ผู้นำทางสันติภาพ และร่วมประชุมปรึกษาหารือ เสนอแนะแนวทางสร้างสันติภาพด้วยพลังทางศาสนา ด้วยการเชื่อมภราดรภาพระหว่างศาสนากับผู้นำฝ่ายต่างๆ จนกระทั่งสมาคมศาสนาสัมพันธ์ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรภาคเอกชน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ภาคีสหประชาชาติ
ท่านได้รณรงค์เรียกร้องสันติภาพด้วยการหยั่งเสียงประชามติชนเผ่าไทยต้องการสันติภาพ โดยมีพลตรีประสิทธิ์ชื่นบุญร่วมเป็นหัวหน้าดำเนินงาน และต่อมาท่านได้นำผลการหยั่งเสียงชนเผ่าไทยต้องการสันติภาพจำนวนกว่าล้านเสียง ยื่นต่อพณท่านดร.รือดิเก ฟอนเวกมา ประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ เมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 และยื่นต่อพณท่านดร.เคิร์ต วานไฮ เลขาธิการสหประชาชาติ เมื่อวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 ณ องค์การสหประชาชาติ ระหว่างปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2524 ท่านได้พยายามจัดสร้างหอประชุมสันติภาพ โดยมีการจัดงานพิธีวางศิลามงคลหอประชุมสันติภาพ ณ หุบผาสวรรค์เมืองศาสนา เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 มีผู้แทน 5 ศาสนา ทูตานุทูตประเทศต่างๆ รวม 19 ประเทศ อัญเชิญดินศักดิ์สิทธิ์จาก 85 ประเทศ วางในหลุมศิลามงคล โดยเชิญท่านพลเอกเสริม ณ นคร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธี พลเอกกาจบัณฑิตโชติกยาน เป็นประธานคณะกรรมการจัดงาน และเตรียมโครงการจัดประชุมสันติภาพอันถาวรในโลกมนุษย์ ในปีพุทธศักราช 2525 ณ หุบผาสวรรค์เมืองศาสนา มีผู้นำหลายประเทศ พร้อมทั้งผู้นำศาสนา และผู้นำองค์การศาสนาและสันติภาพ ตอบรับเชิญ
ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อสันติภาพ ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อศาสนา ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อชาวโลกา ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อประชาไทย